ำรายการกับคุณเติ้ลน่ะชื่อรายการเอามันให้ร้อง
ร้องเหรอ
เลือกคนไม่ที่ไม่ชอบมาหนึ่งคนแล้วก็ด่าไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะ
เออ
จนกว่าจะร้องไห้
ร้องไห้
อ่ะสมมติด่าแม่อ่ะไม่ถือไม่ถือไม่ถือเอามันให้ร้อง
อ้าวแม่พูดแล้วนะ
พูดแล้วนะ
อ่าพูดแล้วนะเออ
ไม่ได้ค่ะแม่หนูจะกล้าว่าแม่ได้ยังไงคะ
เออ มันต้องเป็นคนที่รู้สึกไม่ชอบเลยอะไร
เออ
สมัยที่ทีวีเคช่องเคเบิลน่ะก็จะเรียกเพื่อนมาแล้วก็กดรีโมทอะไรอยู่ในจอต้องหาเรื่องด่าให้ได้เช่นเปิดมาเมื่อกี้ครีมปลอม
พูดยังไง
กวนเอง เปลี่ยนอะสะใจเปลี่ยนอะไรเงี้ยแต่จริตทำไมร้องบิดน้ำตาตอแหลอ้าวสะใจเปลี่ยน
ครีมปลอมกวนเอง อยู่บ้านเนี่ยเคยมีโหมดนี้ให้ลูกเห็นไหม
ไม่มีค่ะ เรียบร้อย
เหรอ
อยู่หนูบ้านหนูเข้มงวดมากค่ะคำหยาบจะไม่ค่อยพูดขนาดว่าลูกจะกินกูโรตีชาชักอ่ะเขาไม่กล้าพูดเขา
อืม
อยากกิน
ผม
ผมโรตีชาชัก